ใบ
เตรียมดิน
เนี่ยใบไม้
ผสม ปลูก ต้นมะนาวนะคะ
เนี่ยผสม
หน้าดินทั่วไปผสมใส่ อะไรบ้างนะ ใบไม้
ใบไม้
กาบมะพร้าวสับ
มะพร้าวก็ไม่ค่อยได้ใส่เลยใส่นิดหน่อยเองใบไม้แล้วก็ดินแล้วก็
ส่วนใหญ่จะเป็นใบไม้แห้ง ปุ๋ยไหม
แล้วก็ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกแล้วก็คลุกๆให้ได้ประมาณนี้ เวลารดน้ำแล้วน้ำยุบชวบเลยไหม
มันก็ลงนะ
ฮะซึมง่าย
ก็ลงเนี่ย
น้ำซึมง่ายๆหน่อย
เนี่ยก็เอามาปลูกไงอันนี้นึกว่าตายใส่ไปใส่มาเริ่มเขียวแล้ว
นี่เริ่มแตกแล้วใช่ไหม
นึกว่าตายแล้วเอามาวะ
แตกใหม่
เดี๋ยว
อันนี้ผสมดินเหมือนกัน แสดงว่าผสมแบบนี้ใส่จนเต็ม
ผสม
แล้วก็โรยหน้า
ใช่เต็มแล้วก็ใช้ ไม่ก็ผสมอย่างนี้แหละมันนั่นก็ใส่ไปเรื่อย
แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้คือ
ใบไม้เหมือนกันอันนี้ผสมกับใบก้ามปู
อันนี้ใบไม้เยอะเหรอ
อันนี้ใส่ใบไม้ไอใบไม้ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันยังไม่มีก้ามปูเนี่ยไอ้พวก ก็เอานี้แหละผสมใบก้ามปูเพืองมาทีหลัง
ใบไม้ทั่วไป ใบไม้อะไรก็ได้
ทั่วไปพวกใบมะม่วงใบอะไรก็แล้วแต่ใส่
โอเคค่ะ อันนี้ปลูกลงไป ก็คือผสมใบไม้เยอะหน่อย
ใช่
เรื่องของเรื่องคือมันไม่มีดินก็เลยใส่ใบไม้เยอะหน่อย
มันไม่ มีดินเลยก็ใส่แต่ใบไม้ใส่อะ
ก็เลยกลายเป็นผลดีซะ
ใส่แต่ใบไม้
นี่ค่ะ ติดลูกเต็มเลยนะคะ
อันนี้มีหรือเปล่าไม่รู้มี
อันนี้ใส่ปุ๋ยไปบ้างหรือยังคะ
ยังไม่ได้ใส่เลย
ตอนผสมนี่ใส่ปุ๋ยไปนิดหน่อยปะ
ใส่ปุ๋ยคอกนิดหน่อย
ใส่ปุ๋ยคอกไปบ้าง
ใส่ไม่เยอะถ้าใส่เยอะกลัวมันจะเค็ม
นี่ก็เริ่ม มีลูกติดเป็นเม็ดๆแล้วนะคะ
มี
อันนี้ก็มี อันนี้มีไหม ต้นนี้คราวที่แล้วเหมือนต้นนี้ออกดอก
นี่
อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มีออกดอกใช่ใช่เป็นเม็ดเล็กๆเลย
นี่ไงนี่เริ่มเป็นเม็ดแล้ว
เป็นเม็ดหมดแล้ว
นี่เป็นเม็ดแล้ว
เป็นเม็ดเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยเป็นเม็ดเม็ด
นี่ค่ะ แล้วอันนู้นก็ปลูกอะไร มะนาวเหมือนกันเหรอ
ไหน ไหน
เนี่ยกระถางเนี่ย
อันนี้ผสมมายังไม่ได้ปลูกอะไรเลยยังว่าจะปลูกอะไรยังไม่รู้ ก็เนี่ยกำลังคิดว่าจะปลูกโหระพาอะไร เอาไว้กิน
ใช้สูตรดินเดิมนะคะ
ใช้สูตรนี้แหละ
หมักเอาไว้ใช่ไหมคะ
นี่ก็ผสมไปเรื่อยๆ
อันนี้ผสมแล้วหมักเอาไว้
ใช่
หมักทิ้งเอาไว้ก่อน
นี่ไงบางทีนั่นปุ๊บเนี่ยใบไม้ที่เขาตัด พอเขาตัดปุ๊บเขาใส่ถุงยังไม่ทันไปทิ้งแล้วใบมันร่วง เนี่ย
นี่ก็เก็บไว้ในถุงแบบนี้
เก็บไว้อย่างเงี้ยแล้วก็บางทีนั่นก็
แล้วก็เอามาหมักใส่ดินไว้
บางทีก็ใส่ลงไปบ้าง
ใส่ลงไปแล้วก็คลุกลงไป
เนี่ย แล้วก็เดินไปเดินมากับคนมั่งอะไรมันไปทั่วเลย
เก็บ
เนี่ย
มันก็ดีเลยมันก็เป็นปุ๋ยไปในตัวเล่ย
ใช แล้วพอเรามารดต้นไม้ทีหนึ่งเราก็ใส่รดน้ำ
ปลูก มันก็เหมือนหมักไปในตัว
มันหน่อยหนึ่งแล้วก็ เราว่างๆแล้วก็เดินมาเที่ยวมั่งอะไรมาดูต้นไม้แล้วก็คนๆมันขยมขยำมันหน่อย เนี่ย
เวลาจะปลูกใส่กระถางก็มาเอาดินตรงนี้ปลูกก็ได้
คน ก็เอาดินตรงเนี้ยใช่
หมักทิ้งเอาไว้แบบนี้
ก็ไม่มีก็เอาตรงนี้แหละก็เหมือนอย่างเงี้ย นี่ยังคิดว่าจะหมักแกบอยู่ ว่าจะเอากระถางนู้นมาหมักแกบ
พามาดู มะนาวค่ะ
ใช่ มะนาวนี่เขาออกแถบนู้นก็เป็นเม็ดๆแล้ว
มองดูเหมือนมันร่วงแต่จริงๆแล้วคือ
เนี่ยเป็นเม็ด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 เลยเนี่ย
เขาเป็นเม็ดเล็กๆ
เป็นเม็ด
ติดแล้วนะคะดอกติดดอกไม่ร่วงค่ะ
ติดแล้ว อันนี้เริ่มลูกใหญ่แล้ว
ติดแล้ว
เนี่ยลูกใหญ่ๆแล้ว ป้อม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 เล็กๆเล็กๆอันนี้
นี่อันนี้เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
นี่ ลูกใหญ่ ไปเรื่อยๆนี่ ลูก
ต้นนี้ที่ถ่ายคราวที่แล้วนะคะ ต้นนี้เอากล้องไม่โฟกัส
อันนี้เคยเด็ดไปเป็นร้อยแล้ว
แต่ต้นนี้ลูกเล็กเนาะ
ต้นนี้อันนั้นมะนาวแป้น
ต้นนี้มะ นาวแป้นโอ้โหดกเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ อันนั้นมะนาวแป้น อันนี้มะนาวอะไรอันนี้มะนาวตายติอันนี้ถึงจะไร้เม็ด
เต็มเลยค่ะ จะเป็นสวนมะนาวแล้วค่ะ ที่เล็กๆเอง
นี่แหละ จะทำเป็นสวนมะนาว
ที่ตรงนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่เนาะ ที่น้อยๆก็ปลูกได้มะนาวหลายต้นเหมือนกันนะคะ
นิดเดียว